ถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้อง ไปปิดฤดูกาลมา ไปปิดฤดูกาลมาค่ะ <laughs> นี่พี่น้อง หอมหอม หอมอะไรอย่างนี้ แปมสิปิ้งป่น จะปิ้งป่นค่ะ เพราะว่ามันหมดแล้วนะ ไม่ไปอีกแล้วนะคะ ปีนี้ นี่พี่น้อง หอมหอม มันบ่ได้เท่าดอก มันแห้ง เพราะว่ามัน มันบ่มีฝน บ่มีอันหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แปมก็เก็บเอาหมด ดอกสวยก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย แข็งกอนดอนกันแดนอยู่เลยนะ มันไม่ได้เท่ามากนะ บางดอกก็ได้ บางดอกมันก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เห็นอยู่มั้ยเนาะ มันหาแตกแตกพี่น้อง ป้าแอมคิดฮอดเลยเฮ็ดหลังแตกนี่แหละ ป้าแอมนะคิดฮอดเฮ็ดหลังแตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วอยากไปภูไปผานะ แตกอีหลี โอ้ย สู้ก็บ่ได้ อืม ป้าแอมจะย่างป่นรอบสุดท้ายแล้ว จะไม่ได้ไปอีกแล้วปีนี้ ปีหน้าพ้อกันใหม่ ปีหน้าพบกัน พบกันใหม่ พ้อกันใหม่ <laughs> นี่พี่น้อง ก็จะป่นจ้ะ จะปิ้งไว้ พี่น้อง คักอยู่ได้ หอม แต่มันสะอ่อนสะอ่อนคิดฮอดมัน ว่าสิบ่ไปแล้วพี่น้องงานหลายหลายหาขึ้นฮอดเฮ็ดนี่นะ คิดฮอดคิดฮอด หอมหอม ล้างง่ายๆเลยพี่น้อง อันนี้นะไม่ได้ล้างยากเลยนะ เบิ่งดีกว่า มันยังคูออกแล้วบัดนี้ กีบเพิ่นแข็งแข็งดอกมันนะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะแตกหัก แตกหักก็เอาได้ปะแอม เวลาเก็บแต่มันหักเนาะ มัน มันกรอบ ปิดฤดูกาลแล้วบางเนี่ยพุ่นนะ ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยพี่น้องพุ่นนะ แต่ว่ามันแตกซื่อๆบางแน่ดอกนี่แห้งงาม พี่น้อง สวยมากเลยค่ะ ปวกกระติดมานำพุ่นนะ ปวกก็กินเห็ดแต่ได้พี่น้องเลย เห็นไหม น่ะ ปวกกินได้ค่ะนี่ เป็นดิน เป็นดินปวก กำลังขึ้น แต่ยังไม่ขึ้นมาก อืม กินเสย ปวกก็กินเห็ดเนาะ เวลาเราไปแช่น้ำมันก็จะหลุดออกขี้ดินนะพี่น้อง งามเถอะเด้อ แล้วก็จะมีดอกงามๆอยู่นะคะ ป้าแอมได้ดอกงามๆแบบไม่คาดคิดบางไงพี่น้อง ไม่คาดคิดว่าจะได้ดอกแบบนี้ในวันนี้เนาะ จ้ะ ได้ดอกอันงามๆนี่พี่น้อง สวยมากเลย อันนี้ยักแตก ยักแตกอยู่จ้ะ เนี่ยดอกเล็กดอกอะไรนี่ถ้า ถ้ามันบ่ซุ่มมันสิแตกแบบนี้ละพี่น้อง แต่อันนั้นมันอยู่มองใบตองหนาๆ มองซุ่มๆไปแอมเก็บมองอันดอกที่มันบ่แตกนี่ ใบตองโปกมันไหวแล้วมันก็สิอยู่แบบ ต้นไม้ใหญ่เยอะๆพี่น้อง ก็เลยยังซุ่มอยู่ อันนี้ก็เท่าแห้ง แต่ป้าแอมก็เก็บมา <laughs> เนี่ย ป้าแอมก็เก็บมาเซย จนเหนียวแล้ว มันออกนานแล้ว น่าจะเป็นตั้งแต่ หลายวันแล้ว เนาะ เก็บมันมันมันหอม มันหอมหวน คุณนะ ก็ได้อยู่นะคะ พอได้ป่นอยู่ เสียดายหมู่นี่นะพี่น้อง ป้าแอมไปเห็น เท่าเบิด นี่นี่หมู่เดียวกันนี่ เทาเบิดแล้ว ได้ดอกจูมดอกหนึ่งอยู่มองเดียวกันนะพี่น้อง ป้าแอมจำได้ ป้าแอมจำได้ดีมาก วันนี้ได้เห็ดไม่กี่หมู่นะคะ โอ้ยหล่นใส่กัน อืม นะ สะอ่อนคักจ้ะ สะอ่อนเห็ด หมดฤดูแล้ว หมดฤดูกาลแล้วนะคะ นี่พี่น้อง ยังดีอยู่จ้ะนะ พื้นขาวอยู่ เห็ดไข่จะบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่จะไม่ค่อยมี อันนี้ก็เอามา ได้เห็ดไข่บ่กี่ดอกนะนี่ ก่อข้าว ก่อข้าวได้นี่ไม่ใช่เห็ด เห็ดขานะคะ ก่อข้าวนะคะ ยังงามแฮง สภาพเห็ด สภาพเห็ดของเรานะพี่น้อง แตก สิปิ้งได้บ่ ถ้าปิ้งบ่ได้ก็สินึ่งไว้ป่น แต่จะปิ้งได้อยู่หรอก บางดอก หอมจัง หอมจัง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันรุดมันคูออก มันดอกงามๆอยู่นะ แต่มันรุดออก มันกรอบพี่น้อง มันกรอบ เห็ดไข่ ดอกแบบนี้ก็ยังมีพี่น้อง เห็ด เห็ดกออะไรนี่ เห็ดกอ เห็ดไข่ อันนี้ก็ปีกไข่ ปีกกอ มันหลุด ปีกเห็ดไข่ก็หลุด ยังพอมีให้กินอยู่ อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้าย ที่จะมีให้กินนะคะ หลังจากนี้คงจะไม่มีแล้วนะคะ นี่เนาะ นี่จ้ะ อืม พอได้ป่นอยู่ค่ะ <laughs>